แอบ
อย่าบอกนะ
What the
อย่ามายุ่งกับนะครับอ๋อมันนึกว่าเราแค่ แล้วก็
อ๋อ
ออกเหรอ
ไม่ต้องทำท่าแล้วไปได้เลย
ใจ
เข้ายัง
เจอแล้วนี่ไง
เจอไอพี
เจอหมดปะเจอหมด
เจอหมด
ครับ
เร็วดีใส่เร็วมากจ้ะของที่นี้จะถึง
เซิร์ฟ 10 คน
45 นาที
เซิร์ฟ รออยู่
เร็ว
รหัส ไป
เข้าบอกตรงไหน
มีแต่ SG4 ที่ว่าง
สี่ ใครเราอยู่ข้างกลาง
เจอ
ใครอยู่ด้านหลังพี่พีเว้ย แต่ไอ้โดมเข้าก่อน
พี่ พอกูไม่ชาร์จแบตแม่งลื่นเลยอะ วันนี้จะมาขึ้นจะมาซับเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยกูลื่นโอ้กูลื่นอ่ะกูลื่น อีก1 นาที แบบที่ที่ไป
ขอข้าแม่บัฟเพียง1 นาทีแล้ว
อยากนะเรื่องข้างในใจ
ข้าวมันไก่สั่งหมูปลาไหล
จริงคิดถึง
สั่งหมูเ
เดินจูไปซื้อมามา เห็นเข้าไปเต็มเบ้าตา เด็กชายเล่นยาแล้วก็พูดว่าดูดไหมครับ
เสียงสักคลิปไปได้สั่ง
จีจี เหลือ30 วิ เข้ากลางไหม
จีจีไกเข้าดิครับ
เข้าเข้า ที่วิญญาณ
กดชิปอยู่อ่ะ สิงเปิดรัวเลย ขอดาบบ้างขอดาบบ้าง พี่กูเล่นในคอมเว้ย
คน
เล่นเดี๋ยวกูเล่นเพลง
ที่ดูอยู่อย่าบอกนะครับว่าได้อะไร
ถ้ากากก็บอกได้นะครับ G G B C S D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  ผมเล่นกากเขา
ไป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  ใครจะกากกันแน่ กูเนี่ย
บาสไปไหนบาส
ตามไอพีไงกูเห็น
ไอพีอยู่ไหนล่ะ
ไอพีไล่ฆ่าคนอยู่
ต่อยด้วยมือสู้กับดาบ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเจอหีบ
ปั๊บ
เอาอ่ะน้องมึงเอาเหรอ
ช่วยไหม
ฮะ ไอพี
อย่าสู้กูขอไอ้คนเนี้ย
โอเคโอเคได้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 
เฮ้ยอย่าไอพีกูให้ดาบไม้ในหีบ
แต่ในหีบนี้นะ
ทีมมาจัดการดิมันจะฆ่ากูอยู่แล้ว พีมันมีหมวกรองเท้า
ดาบ
โอ้ยกูเกาะเหล็กมา
ไหนว่าดาบเนี่ยไม่มีดาบเลย
โอเค เอ้ยอย่าฆ่า
กูให้ไปแล้วไง
ไม่เห็นไม่ได้เชี่ย
ไปดิแบงค์
เนี่ย ทีมแล้วเว้ย
จะเล่นข้าเหรอ
ทีม last standing
จะเล่นเหรอจะเล่นเหรอเล่นผิดคนแล้วนะครับ
มาเล่นผิดคนเปล่าเล่นผิดคนแล้วน้อง
ตามไปดูกัน เล่นผิดคนเปล่า น้อง
ถ้าพูดคำหยาบกูก็ขออภัยนะ
เคมีดาบแล้ว กูเล่นไม่อัดคลิปเฮ้ยกูเล่นไม่กูเล่นติดเสียง งอกเนี่ย
ไปฆ่าดิ
เฮ้ยเฮียโด
โคตรเปิดไปโกดพูดจริงๆ
ม
ไอ้โยงเขาบอกอย่าแย่งศัตรูกัน
เออศัตรูใครศัตรูมัน
เอาดาบหายอีก หัวร้อนเลย
เอ้ยหัวร้อน
กูเล่น
บู go go go
บุกแล้วเหี้ย
แอบคิดสิ่งใดก็เจอแต่แล้วทำไม
หาหีดีๆดาบนี่จังไร เก็บแล้วมันก็หายอีก
ที่ไม่ไป
เอาดาบหาย เอา ของไม่มี
ใครวะ
รถจังไร
แบงค์จะต่อยเหรอ
แบงค์ค่ะ
ไอ้ห่า
ไม่ตามกูนะ
แม่ง
ชนไม่ได้
ตีกู4-5 ตี
เจอใครป่ะ
เขาจะเป็น VIP มันมีน้ำสเปรย์ให้ด้วย
เออเจอพี่พีไอ้แบงค์ตาย
ไม่ใช่วีตัวที่มึงไล่
ไอ้บาสด้านหลัง
ตัวที่มึงไล่ฆ่า
โอ้ย
โอ้ย
บาส
โละเซิร์ฟไม่ดี
ไม่ตามแล้วแต่นะไอ้บาสเราจะเปิดหีบอะ
เซิร์ฟกูรีเซิร์ฟกูไม่รีตรงที่มึงเดินอยู่อะ
เออใช่
เออตรงนี้กูรี
เหี้ย ไอ้เชี่ยวิ่งอย่างเร็วอะ
เนี่ยแน่ไอเนี่ยแน่เพื่อนกับไอลงเพื่อ
เจออะไรวะ
พี่โดมอย่ามาเสือกดิ
นเป็นเพื่อนกับไอเนี่ยไอตัวไอเนี่ย
ฆ่าดิ
ฆ่าเลย
ไอโดมมันชอบตีมั่วไอเด็กบ้า GTA
เฮ้ย
คลิปนี้จบ
พอปีเราตายเรียบร้อย
เชี่ยปลูก
มาไป ช่วย ไอ้รองเท้ามันก็โป
เอาแล้วกูไม่ได้จะเข้ามาด
ขอูจบพัดเพียงแค่นี้นะ